คุณกำลังฟัง PosmassPoscast
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลึกลับจังวะ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปเปิดกรุความลึกลับและความหลอนในแดนอาทิตย์อุทัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์การ์ตูน สถานที่ ภูตผี โยไค หรือเรื่องที่พวกผมจะนำมาเล่าในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อแปลกของคนญี่ปุ่น
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับรายการลึกลับจังวะ Duo Special ครับพบกับผมจาภัทรกรการลำและ
เก้ากิติชาติหาญใจไทยครับ
สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อครับ ซึ่งไม่ใช่ความเชื่อของบอดี้สแลมอย่างแน่นอน จะเป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นครับ ที่เขามีความเชื่อแปลกๆกัน โดยที่วันนี้เนี่ยเราสองคนรวบรวมกันมาคนละห้าเรื่อง พูดถึงความเชื่อแล้วเนี่ยในไทยเองก็จะมีความเชื่อเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น สมัยก่อนนะที่บอกว่าปู่ย่าตายายเขาบอกว่าห้ามผิวปากตอนกลางคืนใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผีจะมาหา
อ๋อไอ้ของผมก็เคยได้ยินมาแบบว่าเวลากินข้าวเนี่ยห้ามร้องเพลงครับเดี๋ยวจะได้เมียแก่ผัวแก่กันก็ว่าไปฮะ
อ่า อ๋อ อ๋อ ไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย สมัยก่อนผมก็ไม่เชื่อนะผมแต่ผมก็อยากได้แบบ อยากได้แฟนแก่ๆเป็นพี่สาวอะไรเงี้ยเลยร้องเพลงแม่งทุกวันเลย
อุ้ยแล้วสรุปตอนนี้ได้เลย
ไม่ได้ครับ
<laughs>
อ่ามาเริ่มกันที่เรื่องของคุณก้าวก่อนแล้วกันนะ
อ่า
อ่า
โดยเรื่องแรกนะครับก็คืออย่าผิวปากในเวลากลางคืนครับ
อืม
โดยเรื่องนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนแรกครับที่พูดไปก่อนหน้านี้โดยอันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการเรียกผีครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าในสมัยก่อนพวกโจรหรือหัวขโมยของญี่ปุ่นนะครับจะใช้ในการผิวปากเนี่ยเพื่อเป็นการส่งแบบว่าสัญญาณครับว่าเอ้ยบ้านหลังเนี้ยแม่งน่าปล้นว่ะคนไม่อยู่ด้วยของเยอะ
อ๋อ เออ ส่งเสียงเรียกสัญญาณอะไรเงี้ย
เออ ใช่ครับผมซึ่งดังนั้นเนี่ยเวลาที่แบบว่าการผิวปากเนี่ยก็คือจะเกี่ยวโยงกับพวกโจรด้วยครับเลยเกิดเป็นความเชื่อว่าถ้าใครผิวปากตอนกลางคืนเนี่ยจะส่งสัญญาณให้กับพวกโจรครับให้ขึ้นบ้านนั่นเองครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่สองนะครับเวลาเอ่อขนส่งแบบอืมเฮียเรื่องที่สองแม่งติดคำนี้ว่ะ
รถหอนศพ
อือเรื่องที่สองนะครับเวลารถขนศพวิ่งผ่านให้รีบเก็บนิ้วโป้งนะครับโดยคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อว่าเวลารถขนศพ
เออรถขนศพ
เอาใหม่ละ
เอามาเลย
เรื่องที่สองนะครับ เวลารถขนศพวิ่งผ่านเนี่ย ให้รีบเก็บนิ้วโป้งนะครับ โดยคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความเชื่อว่ารถขนศพจะมีวิญญาณของผู้ติดตามเนี่ยติดตามอยู่กับโลงด้วยครับผม
อืม วิญญาณของผู้ตายใช่ไหม?
ใช่ครับ วิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะติดอยู่ที่โลงศพ
อืม
ซึ่งให้รีบเก็บนิ้วโป้งเวลาเห็นรถขนศพวิ่งผ่านครับ
อืม
จะทำให้วิญญาณเนี่ยมาสิงร่างเราไม่ได้นั่นเองนะครับ โดยวิญญาณเนี่ยจะสิงร่างเราเนี่ยผ่านนิ้วโป้งครับผมของร่างกายใช่
เข้ามาในนิ้วโป้งเหรอ จุ๊บๆ
คือคือตอนแรกผมก็งงเว้ยทำไมแม่งต้องเป็นนิ้วโป้งวะ
เลย เออ
ผมว่าหลายๆคนฟังเนี่ยเหมือนผมแน่นอนว่าทำไมต้องเป็นนิ้วโป้ง ซึ่งนิ้วโป้งเนี่ยความเชื่อของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนเป็น เหมือนเป็นแบบว่าประตูแห่งโลกวิญญาณครับผมก็คือจะสิงผ่านนิ้วโป้งก็ได้
อ๋อ มันเปลี่ยนเป็นนิ้วหลักใช่ไหม?
ใช่ เรียกข้อมูลหนึ่งก็คือแบบนิ้วโป้งเราเนี่ย พองอเนี่ยมันจะเหมือนตะขอฮะ
อา
แล้วพอมีวิญญาณมาผ่านก็เหมือนแบบมันจะเกี่ยวกัน
อ๋อ
ก็เลยให้แบบสิงร่างเข้าได้ครับผม
โอ้โฮ
อืม เพราะงั้นเนี่ยบางคนนี่ถึงกับแบบกลัวมากแบบเก็บทุกนิ้วเลยนะ
<chuckles> กำหมัดเลยอะ
เก็บเลยคือแบบกำเลยอ่ะ พร้อมบวกเลย <laughs> แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ
<chuckles> อา
อย่านอนหันหัวไปทางทิศเหนือครับ เพราะว่าเอ่อศพของญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกหันหันหัวนะครับ ไปทางทิศเหนือทำให้คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการนอนทิศเหนือครับผม
อืม
เหมือนกับแต่ว่ามันก็เหมือนกับคนไทยเรา แต่คนไทยเราเนี่ย
อืม
<coughs> จะหลีกเลี่ยงการนอนไปทางทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก อืม
ใช่ครับ เพราะว่าทิศตะวันตกเนี่ยคือทิศนอนของคนตาย แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่หันหัวไปทางทิศเหนือครับ ผลก็คือแบบว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องโชคร้าย โชคไม่ดีหรืออายุสั้นลงครับผม
อ๋อ ก็คล้ายๆ กับของเรา แค่เปลี่ยนทิศนิดหน่อย
ใช่ครับเปลี่ยนทิศนิดหน่อย แล้วก็เรื่องที่สี่ครับผม ห้ามเหยียบขอบเสื่อทาทามิ
อืม
อืม คือเสื่อทาทามิเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นที่ปูพื้นของแบบว่าหลายๆบ้านคือของญี่ปุ่นมีทุกบ้านอยู่แล้ว
อา
โดยถ้าเป็นบ้านดั้งเดิมนี่คือมีแน่นอนครับผม เอ่อบ้านดั้งเดิมวัดศาลเจ้าเนี่ยคือมีอยู่แล้ว แม้กระทั่งโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นของไทยเราเองก็มีนะ
อ๋อ
อ่า แล้วที่เขาบอกว่าห้ามเหยียบเนี่ย เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องโชคร้ายครับ
อืม
และโดยบางบ้านของญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีการแบบว่าเหมือนปักสลักสัญลักษณ์ของตาตระกูลไว้
อ๋อไว้ที่ขอบเสื่อเหรอ?
ใช่ครับผมเขาก็เลยแบบว่าห้ามไปเหยียบเพราะว่าเหมือนจะเป็นการลบหลู่หรือดูหมิ่นของชาติตระกูลครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายของผมนะครับ ก็คืออย่าเขียนชื่อคนเป็นด้วยหมึกสีแดงครับ
ครับ
โดยเอ่อปลายหลุมศพของญี่ปุ่นนะครับ จะมีการสลักด้วยหมึกสีดำกับหมึกสีแดงครับ โดยหมึกสีดำเนี่ยเขาจะไว้เขียนเกี่ยวกับรายละเอียดของชื่อแล้วก็ของญาติ ส่วนหมึกสีแดงนะครับ จะใช้เขียนของชื่อผู้ตายครับ
อืม
โดยหมึกสีแดงเนี่ยมันจะสื่อความหมายถึงวิญญาณที่แบบไปสู่สุคติแล้ว
อืม
แต่เขายังมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ครับ ซึ่งทำให้ทุกวันนี้เนี่ยมีการเขียนชื่อคน ท้ายด้วยหมึกสีแดงครับ ถือเป็นสิ่งอัปมงคล
อืม
แม้กระทั่งในเวลาแบบการทำแบบว่าธุรกิจต่าง ๆ เงี้ย ก็คือไม่ควรที่จะใช้ชื่อตัวเองด้วยหมึกสีแดงเลยครับใช่ครับ
หมึกสีแดง
เป็นไงครับ เรื่องสำหรับ
อ๋อ
ของผมวันนี้ห้าห้าอย่าง
ก็มีแต่เรื่องที่ คุ้นๆเนี่ยทั้งนั้นเลย
อืม
อย่างเรื่องที่เอ่อห้ามเขียนด้วยหมึกสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนผมก็เคยเชื่อว่าไอ้เพื่อนชอบแกล้งเขียนชื่อตัวเองเป็นหมึกสีแดงใช่ไหม ผมก็แบบเออ ตอนนั้นก็กลัวแหละ แต่พอคิดไปคิดมา ตอนอาจารย์แม่งเซ็นชื่อเราอะ เซ็นลายเซ็นเขาก็เซ็นด้วยสีแดงเหมือนกันเอาเหี้ยอาจารย์ตายวะเนี่ย
ก็ ก็สีแดง <chuckles>
เออเอามาที่เรื่องของผมครับ ก็มีห้าเรื่องเช่นกัน เรื่องแรกก็คือการอ่าอย่าตัดเล็บในเวลากลางคืน อันนี้ก็คุ้นๆกันใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อของญี่ปุ่น เขามีความเชื่อมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนเลย ตั้งแต่สมัยที่แบบว่ายังไม่มีไฟฟ้าใช้กันนะ เขามีความเชื่อว่าไอ้อุปกรณ์ที่เป็นอ่ากรรไกรตัดเล็บเนี่ย เขาเหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งของที่มีพลังดึงดูดวิญญาณมา อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมันมองมุมไหนนะมันเป็นเป็นกรรไกรอ่ะมันกรรไกรตัดเล็บมันคือกรรไกรตัดเล็บนั่นแหละ เขามองว่ามันเป็นสื่อที่ดึงดูดวิญญาณแล้วก็เวลาที่เราจะตัดเล็บอ่ะมันจะมีเสียงแกรกแกรกใช่ไหมไอเสียงเนี่ยมันก็เป็นเสียงที่ดูดดึงดูดวิญญาณเหมือนกัน ซึ่งอ่าไปลองหาแบบทฤษฎีอื่นๆที่เกี่ยวข้องอ่ะเขามองว่าไอเสียงแก๊กแก๊กเนี่ยมันให้ลองนึกภาพว่าพวกสัตว์หรือว่าสัตว์กินเนื้อต่างๆที่เวลากินเนื้อพวกซากศพอ่ะมันจะเวลาโดนกระดูกมันจะดังกรวบกรวบใช่ไหม
อืม
มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเรียกว่าเอ้ยตรงเนี้ยมีอาหารนะรีบมากินกันอะไรเงี้ยแล้วว่าเสียงแก๊บแก๊บที่เราตัดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการเชิญชวนพวกผีปีศาจให้มาบ้านเรา
อ๋อ
ซึ่งอ่าก็มีอีกอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งที่ผมส่วนตัวมองว่ามัน make sense กว่าเรื่องเล่าเมื่อกี้ก็คือคำว่าอ่ากลางคืนของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันคือคำว่าโยรุแล้วก็อ่าคำว่าเล็บคือคำว่าซึเมะในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งถ้าเอาคำว่าโยจากโยรุเนี่ยมารวมกับคำว่าซึเมะกลายเป็นยศซึเมะใช่ไหมไอ้คำคำนี้มันจะแปลความหมายได้ว่าการตัดอายุให้สั้นลง ซึ่งการตัดเล็บในเวลากลางคืนเขาก็เหมือนกับการเปรียบเปรยว่ามันคือการตัดอายุตัวเองให้สั้นลงนั่นแหละ
อืม
ซึ่งอ่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็แค่เป็นเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าห้ามตัดเล็บในเวลากลางคืนก็เพราะมันไม่มีแสงไฟเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ตั้งนานแล้วใช่ไหมในสมัยก่อนมันมืดมันไม่มีอะไรพอตัดเล็บโดยที่ไม่มีแสงไฟมากพอเนี่ยอาจจะแบบตัดโดนเนื้อตัดกินเล็บไปในปัจจุบันนี้เขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบไม่ค่อยมีความเชื่อปฏิบัติตามกันมาสักเท่าไหร่เพราะว่าตัดในเวลากลางคืนนะก็ก็เปิดไฟดิแค่นั้นแหละจบ
อืม อืมก็เปิดไฟจบเลยครับ
เออเรื่องที่สองของผมก็คือเรื่องความเชื่อการซ่อนสะดือไว้เวลาแบบฟ้าผ่าฝนฟ้าคะนองอะไรเงี้ยมันคือการให้เอาเสื้อเนี่ยปิดสะดือไว้เวลาที่มีฟ้าร้องหรือว่าเวลาฝนตกอะไรพวกนี้มันมาจากความเชื่อของเอ่อศาสนาชินโตที่ศาสนานี้เนี่ยเขาจะเชื่อมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าใช่ไหม มันจะมีเทพเทพเจ้าอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอ่าไรจินครับ ซึ่งถ้าคนดูเคยดูอ่าอินาซึมะอีเลเว่นน่ะจะมีปีศาจที่ชื่อว่าฟูจินกับไรจินใช่ไหมที่เป็นเป็นเทพปีศาจเขาจะดังกันอยู่สองตัวนี้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะไปโฟกัสที่อ่าไรจินครับ
อืม
ซึ่งไรจินเนี่ยจะมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไรจู ซึ่งไรจูเนี่ยมันเป็นเทพที่ชอบมาซ่อนในสะดือของคน เป็นเทพอะไรไม่รู้ชอบมาซ่อนในสะดือของคนซึ่ง
<chuckles> ไม่มีที่ซ่อนอื่นแล้ว <chuckles>
ซึ่งเทพไรจินเนี่ยที่เป็นเทพสายฟ้า เขาจะมาปลุกเพื่อนเขาด้วยวิธีการเอาสายฟ้าเนี่ยฟาดไปที่ตัวของไรจู ซึ่งไรจูก็อยู่ในสะดือของคนนี่แหละ ผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เลยสอนเด็กๆว่า ถ้าไม่อยากแบบโดนฟ้าผ่ากลางสะดือให้เอาเสื้อปิดไว้ให้มิดชิดนะ ไม่ให้ไอไรจูเนี่ยเข้ามาซ่อนในสะดือเราได้
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็คือมันคือคำเชื่อ เอ้ยมันคือคำเหมือนกับคำสอนที่บอกว่า อ่า ให้เด็กๆเนี่ยใส่เสื้อผ้ามิดชิดในเวลาที่แบบมีฝนตกอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้แบบเป็นหวัดเป็นแบบไม่สบายอะไรอย่างนี้ อ่า ส่วนความเชื่อต่อมาก็คือเรื่องของตัวเลขอัปมงคลครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยตัวเลขอัปมงคลเนี่ยอย่างชัดๆเลยก็จะมีอยู่สองตัวก็คือเลขสี่กับเลขเก้าซึ่งไม่ใช่คุณเก้านะ
อืมเอาแล้วไง
ซึ่งเลขสี่เนี่ย อ่าของเขาเนี่ยมองว่าเลขสี่เป็นเลขที่อัปมงคลที่สุดแล้ว เพราะว่าเลขสี่เนี่ยในคำในภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ายุ่งหรือว่าชิ ซึ่งชิเนี่ยมันก็มาจากคำว่าชิเนะที่แปลว่าตายไปตายซะความตายอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเป็นการแช่ง ซึ่งพอมาเป็นเลขที่เกี่ยวกับความตายปุ๊บเขาก็เลยแบบว่า อืม พยายามจะหลีกเลี่ยงเลขนี้เลขสี่นี่คือไม่ดีสุดๆเลย ส่วนต่อไปคือเลขเก้าเลขเก้าสำหรับคนไทยเราแล้วอะเรามองว่ามันคือเลขที่มงคลที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะไปมันจะอ่าเหมือนพ้องเสียงเขาว่าก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะออกเสียงเลขเก้าว่าคิวซึ่งคิวเนี่ยมันจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
แปลว่าแบบความทุกข์ความเจ็บปวดอ่าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของด้านลบอะไม่ดีเขาก็เลยมองว่าเออเลขสี่กับเลขเก้าเนี่ยมันเป็นเลขที่พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการแบบไปซื้อของขวัญให้เพื่อนอะไรเงี้ยสมมติว่าคุณมีเพื่อนอยู่สี่คนใช่ไหมคุณก็ต้องไปซื้อของขวัญให้เพื่อนสี่คนแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเชื่อถึงขนาดที่ว่าไปซื้อของอ่ะถ้ามีเพื่อนสี่คนก็ซื้อห้าชิ้นไปเลย เพื่อที่จะแบบว่ามันจะดูไม่อัปมงคลเกินไป
อ๋อ
ถึงแม้ว่าอีกชิ้นนึงอ่ะเขาจะเอาไปใช้เองหรือว่าไปทิ้งก็ตามคือ ถ้ามีสี่ยังก็ต้องซื้อห้าถ้ามีเก้าก็ต้องซื้อสิบอะไรอย่างนี้เขาพยายามจะหลีกเลี่ยงกัน ต่อมาคือความเชื่อเรื่องของแมวดำครับ แมวดำเนี่ยเอ่อถ้าเป็นในประเทศอียิปต์ก็เขาจะมองว่าแมวเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่เลย เขาบูชาแมวเป็นเหมือนกับเทพเจ้าเลยใช่ไหมในอียิปต์อะไรพวกเนี้ย ประเทศญี่ปุ่นเองเขาก็มองแมวเป็นแบบไม่ถึงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเขามองว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความโชคดีมีโชคอะไรประมาณนี้ ในสมัยเอโดะเนี่ยเขาเชื่อกันว่าแมวที่มีสีดำเนี่ยจะมีเหมือนกับพลังที่รักษาโรคต่างๆ เวลาหมอหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะให้แมวมาลูบที่ท้อง เอามือของแมวมาลูบที่ท้องแมวสีดำเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า เออ ให้พลังในการรักษาโรคไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่า เอ่อแมวเนี่ยเป็นความเชื่อของความโชคร้าย ซึ่งความเชื่อเนี่ยก็จะอยู่ในแถบเอเชียนั่นแหละ สองอ่าส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเชื่อว่าแมวมันเป็นเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกไงสัตว์เลี้ยงหรือว่าผู้ติดตามของปีศาจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบแพะใช่ไหมแพะกับซาตาน
อาใช่ครับ
ของอันเนี้ยก็จะเป็นแมวดำกับพวกปีศาจเหมือนกับว่าแมวดำเป็นเหมือนกับทางเดิน เวลาที่แมวดำมันจะเดินไปทางไหนอะแล้วเราจะหลีกเลี่ยงมันเขามองว่าไอ้ทางที่แมวมันเดินไปมันคือทางเดินของปีศาจของภูตผีเหมือนกับแมวมันเดินนำทางไปก่อน เราเขาก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าแบบว่าเจอแมวแล้วแมวเดินไปทางไหนเนี่ยให้หยุดก่อนแล้วก็รอดูว่ามันจะเดินไปทางไหน ถ้ามันเดินไปทางขวาปุ๊บเราจะต้องเดินไปทางซ้าย เพื่อที่จะไม่ได้ไปเดินทับเส้นทางเดียวกับมัน
อ้าว
ไม่ให้เกิดความโชคร้าย
ล แล้วสมมุติถ้าเรามีธุระที่ต้องไปทางนั้นพอดี
อืม เดินอ้อม
อ๋อโอเค
เดินเดินอ้อมเลย
อ้อมเลยครับ
อ้อมเลยเดินอ้อมเลย ต่อมาครับก็คือ อันนี้อาจจะแปลกหน่อยก็คือความเชื่อเรื่องห้ามทำความสะอาดบ้านในวันปีใหม่ครับ
อ้าว
อ่า มันเป็นความเชื่อที่มาตั้งแต่ศาสนาชินโตอีกแล้วของญี่ปุ่น คือเขาเชื่อกันว่าวันปีใหม่เนี่ยคือวันที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของของประเทศเขาเลย อย่างของเราหรือว่าของต่างประเทศเนี่ย ปีใหม่มันก็เหมือนกับอ่าวันเฉลิมฉลองใช่ไหมอ่า ถ้าเป็นของฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเป็นวันคริสต์มาสที่เป็นเหมือนกับวันปีใหม่ของเขา ของไทยก็วันปีใหม่ก็หยุดดื่มเหล้าไปเที่ยวฉลองกัน แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่ามันสำคัญมากกว่านั้น คือมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่ามันจะมีเหมือนกับเทพเจ้า แล้วก็เทพธิดาแห่งแห่งเอ่อสวงสวรรค์เนี่ยมาอวยพรให้เราในวันปีใหม่ ซึ่งเขาจะมาอวยพรให้แต่ละบ้านแต่ละบ้าน ทีนี้เนี่ยเขาเอ่อไอ้พวกซีรีส์หรือว่าพวกอนิเมะต่างๆเนี่ย ถ้าที่เคยดูกันใช่ไหม มันจะมีเหมือนกับฉากที่เขาให้ความสำคัญกับปีใหม่มากๆ ถ้าตัวอย่างเช่นเหมือนกับ อ่า ตอนสารภาพรักกันอะไรเงี้ย พวกเมะหรือว่าหนังที่มีการสารภาพรักกันก็จะสารภาพรักกันในวันสำคัญ ถ้าไม่วันวาเลนไทน์ก็ต้องเป็นวันปีใหม่อย่างเงี้ยถูกไหม
อืม
คือเหมือนกับเออเขามองว่ามันเป็นวันที่สำคัญจริงๆ แล้วทีนี้ที่บอกว่าไม่ให้ทำความสะอาดในวันปีใหม่เนี่ยก็คือ เหมือนกับคุณทำความสะอาดก็คือการปัดปัดเป่าใช่ไหมมันคือการปัดเป่าโชคที่อ่าพระเจ้าเนี่ยอวยพรให้คุณในบ้าน พอมันมีโชคอยู่ในบ้านปุ๊บแล้วคุณทำความสะอาดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหรือว่าวันที่หนึ่งมกราในช่วงคาบเกี่ยวของปีใหม่เนี่ยมันคือการที่แบบปัดเป่าสิ่งที่เขาอวยพรให้เราออกไปมันทำให้ทั้งปีนั้นนะไม่มีไม่มีความโชคดี มันเหมือนกับเออ เราไม่รับพรจากเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหลักฐานแบบว่าหรืออะไรที่มารองรับ แล้วก็ความเชื่อมันก็ดูแบบว่าก้ำกึ่งอะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้คนญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้จะทำความสะอาดในวันปีใหม่สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ เอ่อ เขาอาจจะไปเที่ยวหรือว่ามีกิจอะไรต่างๆ แต่คือถ้านับในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้ทำความสะอาดในวันปีใหม่ แล้วไอ้ความเชื่อเนี้ยมันก็ยังคงอยู่ในทุกๆปีของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง อืม สำหรับเรื่องของผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ อืม เป็นยังไงบ้าง มีความเชื่อไหนที่แบบว่าเพิ่งเคยฟังบ้างไหม
เอ่อ ที่เป็นความเชื่อที่แบบว่าเพิ่งเคยฟังนะ มีของที่เป็น
อืม
เอ่อ การแบบห้ามแบบว่าทำความสะอาดในตอนปีใหม่อะ
อ๋อ อันเนี้ยตอนผมหาข้อมูลผมก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมวะมันก็มันก็เหมือนกับว่าเออถ้ามองในความเป็นจริงก็คือวันว่างอ่ะ วันว่างทำอะไรก็ทำความสะอาดไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เออดูแปลกดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะอ่ามันมันจะมีความเชื่อแบบนี้อยู่
ใช่ครับ
สำหรับเราการปัดเป่าสิ่งสกปรกก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่อันนี้ความเชื่อของเขาคือแบบปัดเป่าสิ่งที่เป็นการอวยพรของเทพเจ้า อ่า อย่างนี้
แต่ว่าโดย โดยรวมทั้งหมด ก็คือมันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ต่างจากของไทยเท่าไรนะครับ
ใช่ มันก็เหมือนกับจริงๆไม่ใช่แค่ไทยหรอก ความเชื่อพวกนี้มันก็เหมือนกับว่าทั้งเอเชียเขาจะเชื่อเหมือนกัน สังเกตไหมว่าพวกฝรั่งมันไม่มีความเชื่ออะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแบบดูงมงายอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแถบเอเชียเนี่ย ไทยกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็ถึงแม้ว่า detail อื่นๆอ่ะมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าใจความหลักมันก็เหมือนกัน อย่างเช่นพวกไอตอนผิวปากอย่างเงี้ยของไทยเป็นเรื่องผีใช่ไหมของญี่ปุ่นของคุณก็เป็นอะไรอ่าไม่ให้โจรขึ้นบ้าน
ไม่โจรขึ้นบ้านครับ ใช่ครับ
อ่า มันก็คือเหมือนกับกุศโลบายต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันก็ detail มันจะอ่าแตกต่างกันไปบ้างแต่ว่าใจความหลักเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันนั่นเองครับอ่า
ใช่ครับก็คือโดยที่พูดมาทั้งหมด ก็คือมันเป็นแค่ความเชื่อนะครับ ก็
อืม
ต้องแล้วแต่ท่านผู้ชำ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วย
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม
วิจารณญาณ ใช่ครับและสำหรับวันนี้ความเชื่อแปลกๆของญี่ปุ่นทั้งสิบเรื่องจากพวกเราทั้งสองคนก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าจะรอดูว่าอาทิตย์หน้า Duo Special จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันใน PodMass ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ